หายเหนื่อย พอ พอมันมันรับพอมันรับถึงถึงเหนื่อยว่าฮ่า เฮ้ฮ่าฮ่า ฮ่าพอทำท่าที่โลตูดตูดตูดพร
เออก็หมดได้เลยนะ กันนาอยู่ครึ่งจะบวงว่างอีโหล
เฮ้ย ลำบากแล้วนะ เออหายเหนื่อย
สวยอย่างกูน้อยแต่นี่กว้างนะ
เออ
ปีตุลาทับกันนั่นแหละอยู่ปนานาน
เออ
ปีตุลาทับกันเลยก็ไม่ใช่ธรรมดา ใจรุ่นน้อยน้องเชื่อย
ลูตูด
ตูมูกไม่ใช่ลูตูด เฮ้ยรุ่นตุบมูกกันกูยังกันแล้วเนี่ย ตุบมูกนู่นไม่มาย่างปุกเลยนะ เออ เบอร์ไรของมึงอะช่วยเดี๋ยวปีล่วงจอดไว้มั่งปฏิตุลา ให้นู่นไปจอดเบอร์ช่วยไปที่ เห็นไหมแกยังดาดจอดกับว่ารุ่นเหมือน ไปนะอยากไปจอดไว้มึงตามนะกูไม่ตามไม่รู้กว้างกูเออกูจะไหน เบอร์ไรน้องช่วยของมึงเออ
ของไหน อืม ชุน ไอ ไอชุน ชุนชุนชุน ชุน ชุนชุน
ครบแล้วเด็กเออสิบตัวไม่จ่ายมันอังอ๋อ ไม่คุณนึกว่ากรอบแล้ว กรอบปลื้อ ไม่กรอบที่ ถ้าแต่จุนเลย มันโลกให้ผลได้ได้น้อยแล้ว จดเอื้อนตา จุนร้อยน้องช่วย
ชุน ชุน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 แปด แปด แปดสี่ ที่ที่ที่ หายเหนื่อย สี่ สี่สี่หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง
เจ๊เออคว้าบ้านมึงกูจดไล่ไปเลย ไม่เตะจดแล้วกามาเจ้าตา เบอร์แล้วแกจดตั้งว่ารุ่นเลย เพิ่มน้อยกว่าไป เวทนากันนะเจิมหยาดสร้างก็ตรวจรับหัวพิมพ์ข้อความว่า เออหยาดสร้างก็ตรวจรับแม่งไม่รู้กว้าง จริง ลำบากกันกว้างกว้างไอ้ช่วยเหนื่อยเลยกู เหนื่อยกัน ไปเจอข้าวมากินว่านนะร้านที่ข้างบ้านไหนห้างโกยกินร้อยไทย เออไปเจอท่านจริงใจช่วยว่าช่วย จ้างน้องไปเจอก๋วยเตี๋ยวเจอได้มากินนะ เอ้ไปล่วงมาเกี่ยวอุ้มข้าวไปรับไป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  แคบเลยนะ ไอ้หนุ่ยก็ไม่ตีใจก็อยู่เลย ใจเย็นไม่ต้องเจอมาแล้วน้องเออ เป็นแม่ไล่ชาติว่ามีมาถึง อารมณ์ไรแม่นุ่น ช่วยติดเตอร์โบแล้ว แม่มัวเด้ยจะปรับลงกูจะได้คลิงลงไป อารมณ์ได้กินป่าได้กูเลยใจไอ้เชื่อไอ้บากัน ตำปลือเดียนนู่นนู่น ไม่ลงไปตรงไหนนู่น แม่ใจลงได้แม่ตีนู่นยังอยู่เลยกันซ้ำเลยนู่น ตำเปลือปนี้นะไอ้ไอ้ ไอ้ดิ๊ก ไอ้ดิ๊กแต่เดี๋ยวใจมึงแค่วิ่งไปตันไอ้เชื่อ เลี้ยวแบกไอ้เชื่อ ไปซื้อกับข้าว เที่ยวแบกกันยุงเออเห็นตาใจดิ๊กไปเลยไอ้ดิ๊กแรงไม่รู้ได้เหยียดแม่ได้มาแล้ว มันจริงวันก่อนกูใจไปเจอข้าวปั้นเครื่องแกงได้เพลงที่ควันมันจริงนะ มึงว่าเปลือ เมกาตามมาเจอได้มึงว่าเปลือปลาปลาปลัดแปลงแปลงพัดเปลี่ยนแปลงนะนะ เปลี่ยนแปลงแบบมา อันนี้กี่ดาวแบบนั้น จริง ไปได้ดิไปเร็วๆปลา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 
ท่านอาจารย์ท่านเป็นคนศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์จริงกับท่านอาจารย์ผมยอมรับ ทีนี้พอผมได้มาพึ่งท่านอาจารย์นี่เปรียบเสมือนกับว่า พวกสัตว์เล็กที่มา